สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ ตอนนี้6โมง 6โมงกว่าแล้วนะครับ ก็ตื่นกันหมดแล้วนะครับ ตื่นกันหมดแล้ว เตรียมพร้อมที่จะ ออกไปลุยงานที่จำปาดงนะครับ ลุงกับป้าก็ตื่นแล้วนะนี่เอ็มอยู่ใน มาแต่งตัวนะครับ มาแต่งตัวหลังจากเก็บของออกมาจากบ้านภาษาแล้วนะครับ เมื่อคืนก็นอนในบ้านนะครับ ก็ออกมาอาทิตย์ทักทายพี่ๆ FC นะครับ ก็วันนี้นะครับ อากาศ ค่อนข้างดีนะครับ อากาศดี แดดออกแต่เช้าเลยแดด ข้างหลังน่าจะมีแสงแดด ตอนนี้ลุงก็กินกาแฟอยู่นะครับ ลุงก็กินกาแฟอยู่ ก็เดี๋ยวจะเอา ไม้หินอ่อนนะครับ ที่อยู่หลังรถ เอ็มแล้วก็รถลุงนะครับ เอาไปลงที่จำปาดง ก็รอดูนะครับ ว่าจะเอาไปลงจุดไหนนะครับ จุดไหนบ้าง เพราะว่าเอามา 3-4 ตัวเลยนะครับ 3-4 ชุด ไม่ใช่ 3-4 ตัว 3-4 ชุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปไว้เป็นที่นั่งให้กับพี่ๆ FC นะครับ ที่มา กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ไม่ว่าจะเป็นองค์จำลองหรือว่า องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่องค์จริงนะครับ ก็ไว้ต้อนรับแขก ต้อนรับพี่ๆ FC ต้อนรับ ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนนะครับ ก็จะลงไปเป็นจุดเป็นจุด น่าจะตามร่มไม้ หรือไม่นะครับ อย่างไรก็รอดูนะครับ ว่าลุงจะให้เอา ลงณจุดตรงไหนเนาะ ก็อัปเดตล่าสุดนะครับ เช้านี้ที่วังเยี่ยมนะครับ อัปเดตล่าสุดเช้านี้ที่วังเยี่ยม สำหรับดราม่านะครับดราม่าก็ ให้ FC นะครับ ปล่อยวางเนาะก็อย่าไปสนใจอะไรมากนะครับว่าถ้าไปดูเยอะ มันก็ปวดหัวนะครับ มันก็ปวดหัวก็ปล่อยผ่านไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ เรื่องดราม่ามันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ เพราะว่าเราเป็นเอ็มก็พูดมาโดยตลอดเนาะเพราะว่าเราเป็น โซเชียลเนาะเราเล่นโซเชียลมันก็มีทุกที่นะครับ มีทุกที่ทุกช่องไม่ว่าจะเป็นคนดังคนไม่ดังมีหมดนะครับ แต่ดราม่า อยู่ที่ทำงานหรือในหมู่บ้านก็มีหมดนะครับดราม่าก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ แรกๆก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่นะครับ แต่หลังๆมาถ้าเราเปิดใจ ก็จะเป็นเรื่องปกติไปนะครับ ก็ปล่อยผ่านไปนะครับแล้วมันก็ผ่านไปเหมือนกับสายลมนะครับ ก็คิดดีทำดีนะครับ คิดดีทำดี ร่วมกันจับมือกันเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะครับสำหรับเอ็มก็ แน่นอนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้า ตลอดนะครับ แล้วก็เสมอตลอดไป 100% นะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์สักช่วงบ่ายๆเนาะ ช่วงบ่ายๆเอ็มก็จะเดินทางกลับนะครับผมกลับค่ายเนาะวันศุกร์ก็มีงานที่ค่ายเพิ่งมาเมื่อเช้านะครับ มาเมื่อเช้าวันเสาร์ก็เดินทางมาหาลุงก็นอนคืนนึงนะครับ วันนี้ก็จะเดินทางกลับช่วงบ่ายๆก็จบภารกิจเนาะ ก็ไปอัปเดตข่าวสารนะครับ ใครมีข่าวสารอะไรคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับได้ทุกเรื่องครับดราม่าไม่ดราม่าเอ็มอ่านหมดนะครับ อ่านหมด นะพูดคุยกันนะครับ ก็ขอให้ PFC นะครับมีความสุขมากๆนะครับ ในการรับชมรับฟัง คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับ นี่ ไอ้บุญ standby นะครับ ทำคูณ ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดเดี๋ยวเราจะออกไปที่จำปาดงกันแล้วลุงก็เปลี่ยนชุดละเปลี่ยนชุด ก็เดี๋ยวออกไปเจอกันที่จำปาดงนะครับ ได้ยินข่าวเมื่อวานพี่อนุวัฒน์ไลฟ์สดรอนะครับ ก็เรามาถึงดึกนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรามาถึงเกือบ4 ทุ่มเลยนะ นั่งกินข้าวกับลุงที่หน้าบ้านน่ะ 3 ทุ่ม 50นะครับ เกือบ4 ทุ่มก็ยังไม่ได้เข้าไปพื้นที่จำปาดงนะครับ ลุงออกมาแล้ว ลุงก็ออกมาแล้วนะครับผม ประมาณนี้เนาะ อัปเดตล่าสุดนะครับ สวัสดีครับ